อ่ะสวัสดีครับ พามาดู รถเกี่ยวข้าวสเปคเล็กครับ วันนี้อยู่กับช่อง YouTube เจมส์สายชิวครับ โอ้โห เอามา มาทำปากครับ โอ้ เลดใส่เลดทั้งหมดเลย เอาลูกดาวเดิม ปากตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สองเมตร หกสิบครับ อืม ตู้เล็ก ตู้ประมาณ สี่ฟุต สี่ฟุตเจ็ด ตู้เล็ก โอ้ดูครับ ตัวเดินครับ นี่ ให้ดูช่วงล่างเขาน่ารักมาก ช่วงล่างแบบสั้นๆ น่ารัก โอ้โห เดี๋ยวให้ดู ตัวเดินครับ ตัวเดินแปดนะ ไม่ใช่ตัวเดินสิบ เห็นพี่เขาบอก ดูครับ ดูช่วงล่าง โอ้โห มันจะไม่กระดกหน้ากระดกหลังแล้วเนี่ยแบบเนี้ย ช่วงสั้น แต่ว่าก็สมส่วนครับ กับตัวรถ roller ล่างก็แปดตัวครับ แปดลูก บนสอง โซ่ไม่แน่ใจครับว่ากี่ข้อ ล้อนำเล็ก โอ้ แจ๋วเลย แหม อายุอานามน่าจะหลายปีครับ โอ้โห ใช้ปั๊มแฝดครับ ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยครับ เบอร์อะไรครับเนี่ย ปั๊มเบอร์อะไรครับ มาดูขุมพลังกันหน่อย เกาะเทอร์โบ โอ้โห สุดจริงครับ แหม ใครรู้ครับ คอมเมนต์มาหน่อยครับ เป็นของค่ายไหนของอะไรครับ เป็นเครื่องยนต์ของอะไรครับ เล็กๆเอง สี่สูบ เครื่องยนต์สี่สูบ เทอร์โบ เครื่องยนต์นี่ผมจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับ โอ้โห มีโบด้วย ยิงตรงเลยครับ อื้อหือ เฮ้ย มี รูอะไรบ้างเนี่ย รูระบายเหรอ มา ชมช่วงล่างเขาหน่อย โอ้โห มอเตอร์เบอร์สี่สิบ สี่ศูนย์ นี่ นี่ครับ โอ้ เล็กมากครับ เล็ก โอ้โห จะเล็กไปไหนเนี่ย แจ๋วเลยอะ โอ้ไม่ธรรมดานะเป็นอุ้มด้วยนะ ถังอุ้มนะ โอ้ ดูรอบๆหน่อย ใส่กองไม่ให้มีพัดลมด้วย นี่ แจ๋วเลย สายพานสี่เส้นขึ้นตู้สี่เส้นครับ ขับปั๊มสี่ขึ้นตู้สี่โอ้โห โอ้ ท่อสวิงด้วย ไม่ธรรมดาครับโอ้ แจ๋วเลยครับสเปคเล็กมากเป็นรถที่ผมอยากต่อขึ้นเองมากเลยเล็กๆแบบเนี้ยอยากทำขึ้นใช้เองสักคันครับ แจ๋วเลย ใช้กองสองตัว หม้อน้ำหม้อออย โอ้โหไม่ธรรมดานี่ โอ้ แจ๋วเลยครับ ตู้เล็กกระทัดรัดดีครับ ใช้กระบอกยกหนึ่งตัว ไม่ คอใหญ่มาก มาทำปากใหม่ครับ ชอบมากเลยครับ เล็กๆกระทัดรัดดี ชอบช่วงล่างเขาครับแหม เล็กมาก อ่ะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยครับ ก็จะเอา คลิป เด็ดๆแปลกใหม่มาให้ชมกันตลอดนะครับฝากไปด้วยครับช่อง YouTube เจมส์สายชิว Channel ครับ ก็เอามาให้ชมประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ